แต่เมื่อไหร่ที่คุณโอนไปแล้วเนี่ยจะเอากลับมาเนี่ยมันยากมากคุณผู้ชม ทั้งยากทั้งเสียเวลา สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของผมนะครับ ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ นี่ครับผม ฟึบ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นการแชทคุยที่ผมคุยกับผู้ขายนะครับ ขายกล้องต่อผมนั่นเองนะครับ คือผมจะซื้อกล้องมือสองนั่นเองนะครับ ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ซื้อของออนไลน์บ่อยนะครับ แล้วก็มีการซื้อของมือสองเนี่ยก็ค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับที่ผมสั่งมาจาก Facebook นั่นเองนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับอย่างที่โชว์แชทให้ดูเมื่อกี้ก็คือผมจะซื้อกล้อง Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark ทรี มาใช้นะครับ คือหลักการสำคัญของผมในการซื้อของมือสองออนไลน์นะครับ จริงๆจะว่ามันเป็นเชิงออนไลน์ไหมก็กึ่งๆนะครับ เวลาผมอยากได้อะไรนะครับ ผมก็จะเล็งก่อนว่าราคามือหนึ่งมันเท่าไหร่ มือสองเขาประกาศขายกันเท่าไหร่นะครับ แล้วผมก็จะเข้าไปสิงในกลุ่มกลุ่มนั้นครับ อย่างเช่นผมอยากได้กล้อง Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark ทรี นะครับ ผมก็จะหากลุ่มนั้นใน Facebook ครับ Facebook Group อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นไปดูว่าเขาขายกันราคาเท่าไหร่ มีคนโพสต์รับเท่าไหร่นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ผมก็ตั้งโพสต์ราคารับไว้เลย ก็คือรับกล้อง จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark ทรี ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และที่สำคัญผมระบุไว้ด้วยครับว่านัดรับใช่ครับ เวลาผมซื้อของมือสองเนี่ย สำหรับผมผมนัดรับเท่านั้น ผมจะไม่มีการโอนตังแล้วให้เขาส่งของมา ถ้าเป็นของมือสองผมไม่ชอบทำแบบนั้นครับ ผมชอบนัดรับ นัดเจอกัน แล้วก็เช็คของ แล้วก็จ่ายตังค์ มันเลยเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่ามันไม่เชิงว่าซื้อออนไลน์นะครับ แต่ว่ามันกึ่งๆ เพียงแค่เราใช้สื่อออนไลน์ในการนัดคุย นัดรับ นัดเจอนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีข้อดีข้อเสียอยู่นะครับสำหรับการนัดรับนะครับ ข้อเสียก็คือมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับในการที่เราจะเจอเนื้อคู่ก็คือเจอคนขายที่เขาสะดวกมานัดเจอนัดส่งของกับเราเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาหน่อย อย่างโพสต์เนี้ยผมโพสต์ไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับ กว่าจะมีคนเข้ามาทัก ซึ่งต่อมาถ้าถามว่าเจอเนื้อคู่เจอผู้ขายแล้วเราควรไปนัดเจอกันที่ไหนดีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนัดกันที่ห้างครับ ตามร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะไปนั่งดูของว่ามันใช้งานได้ไหม และที่สำคัญที่ผมจะเลือกเลยก็คือของที่ผมจะซื้อต่อเนี่ยส่วนใหญ่เป็นของที่ประกันยังเหลืออยู่ครับ เผื่อซื้อมาแล้วมีปัญหาอะไรเราจะได้เคลมประกันได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ให้พี่เขาถ่ายใบประกันอะไรมาให้ดู แล้วผมเอาเลข serial number กล้องอะไรต่างๆเนี่ยโทรไปเช็คกับศูนย์ Canon เลยครับว่าประกันมันเหลือเท่าไหร่ มันของศูนย์ไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากการที่ผมเช็คมันก็ใช่ครับ เป็นของศูนย์ไทย หมดประกันประมาณปีหน้าเดือนสองอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันโอเคลงตัวเราก็คุยราคากัน ผมตั้งไว้ที่ หมื่นห้าพัน แต่พี่เขาจะขาย หมื่นเจ็ดพัน เจรจาไปเจรจากันมาก็ได้อยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะไป นัดรับกันนะครับ ซึ่งผมใช้วิธีนี้มาตลอดครับคุณผู้ชมแล้วก็ไม่เคยโดนโกงเลยนะครับ มันเป็นวิธีที่ safe มากจริงๆนะครับในการที่คุณผู้ชมจะซื้อของมือสองต่อจากใครนะครับ แต่ถ้าถามว่าสุดท้ายแล้วเราอยากได้จริงๆ แต่ผู้ขายอยู่ไกลมากๆนะครับ สิ่งที่ผมจะเลือกเลยก็คือเก็บเงินปลายทางได้ไหม แต่อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะ แต่ผมจะถามผู้ขายว่าเก็บเงินปลายทางได้ไหม ถ้าไม่ได้โอเค ตัดทิ้ง ตัดใจเถอะครับ เพราะว่าผมพูดเสมอครับ เวลาที่เงินอยู่กับคุณน่ะ มันจะเป็นเงินของคุณถูกใช่ไหมฮะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณโอนไปแล้วเนี่ย จะเอากลับมาเนี่ย มันยากมากคุณผู้ชม ทั้งยากทั้งเสียเวลาต้องทำเรื่องแจ้งนู่นแจ้งนี่แจ้งความยากแล้วโอกาสได้คืนเนี่ย มันค่อนข้างน้อยอะครับ เพราะฉะนั้นเก็บเงินไว้ที่ตัวดีๆนะครับ แล้วก็ไปดูของแล้วก็จ่ายตังค์แบบนั้นดีกว่า อย่าไปเสี่ยงครับ ไม่ต้องไปรีบ ไม่ต้องร้อนนะครับผม นี่ก็เป็นเทคนิคที่ผมเอามาฝากกันนะ อันนี้ส่วนตัวผมใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันก็โอเคทุกครั้งนะครับ ดีกว่าเสียเงินไปเปล่าๆนะ เสียดายเงิน แล้วไว้มาพูดคุยกันใหม่นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ บ๊ายบาย